สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับก็กลับมาพบกับพ่อครับช่องพ่อใหญ่เกี้ยง ชาแนล official คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ พ่อใหญ่เกี้ยง มีเรื่องหยังที่มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็คอยติดตามรับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันนะครับเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ พ่อใหญ่เกี้ยง ก็สิได้นำเอาครับ คิวงานการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มา เล่า เว้าสู่ พี่น้องป้องปายให้ได้ฮู้ได้ฟังนำกันว่า ทีมงาน คณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับ สิไปทำการแสดงอยู่ไสแน่ วันที่เท่าใด ครับ มื้อนี้กะพ่อใหญ่เกี้ยงกะสิขอนำเสนอ เริ่มตั้งแต่ วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะครับ ว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาวันที่ 13 ตุลาคมนี่ ไปแสดงอยู่ไส นะครับ พ่อใหญ่เกี้ยงก็ได้ไปเสาะหามา เว้าสู่พี่น้องฟังว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่ 13 นะครับ ไปทำการแสดงที่ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ ทางจังหวัดเลย แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดเลย อำเภอเชียงคาน อำเภอใกล้เคียงครับ ก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไปทำการแสดงนะครับ ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ นะครับ มื้อต่อมาครับ วันที่ 14 ตุลาคม 2567 เนี่ยก็คือ หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาไปเฮ็ดหยังครับ อยู่ไสครับ ไปทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตครับ อยู่ที่ร้านเดอะซีทนะครับ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย คือกันครับ อยู่อำเภอเชียงคานคือเก่า อยู่ร้าน เดอะซีทนะครับ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ เป็นการแสดงมินิคอนเสิร์ตครับ เมื่อวันที่ 15 ก็ หยุดมื้อหนึ่งครับ เดินทางนะครับ แล้วก็มาวันที่ 16 ตุลาคมครับ 2567 นะครับ ลานร่มบิน นี่บ้านเหลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พี่น้องชาวอุดรครับ ที่ได้พบและสัมผัสกับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้ พี่น้องทางอุดรครับ เป็นคนมักหมอลำมักเบิงหมอลำมีแต่หมอลำคณะใหญ่ๆครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี นี่ก็เป็นอีกคณะหนึ่งครับ ที่เปิดใหม่เป็นลำเพลินวงน้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่ลานร่มบิน บ้านเหลื่อม จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันที่ 17 ครับ วันที่ 17 ไปใส่กันวันที่ 17 วันที่ 17 ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครนะครับเด้อพี่น้องชาวสกลนครคอยถ้ารับชมรับฟังครับถ้าเบิ่งผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อครับจะเริ่มไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องชาวอำเภอกุดบากอำเภอใกล้เคียงแหละครับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครหรือแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่ใกล้ๆน้ำมันนั่นแหละครับไปอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อครับ อยู่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อวันที่ 18ไปแสดงที่ไสครับวันที่ 18 วันที่ 18 อยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคธาตุพนมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จากนครพนมกับมาธาตุพนมเนาะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เราไปทำการแสดงอยู่ที่ วิทยาลัยเทคนิคนะครับธาตุพนมนะครับพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนม หรือว่าพี่น้องชาวใกล้เคียงนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนั้นล่ะครับกะไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อครับแล้ววันที่ 19 ครับ วันที่ 19 ตุลาคม อยู่ตลาดฮักมูลพะนะว่าอยู่ตลาดฮักมูลอำเภออยู่ลำอยู่อันริมแม่น้ำมูลอยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลครับ วันที่ 20 ครับบันไปทำการแสดงอยู่ไสพูดแหละครับดิ่งมาจากอุบลครับ มาไสบันจากอุบลเดินทางมาครับ พี่แหละครับ สารคามครับ อยู่บ้านขามเรียงนะครับ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 ตุลาคม บ้านขามเรียงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พี่น้องชาวมหาสารคามชาวอำเภอเมืองโกสุมพิสัยหรือว่าใกล้ชิดติดกันครับย่านตลาดอีหยังมื้อนี้ล่ะครับใกล้ๆอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยเฉพาะพ่อใหญ่เกี้ยงกะสิไปคือเก่าครับไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์คือเก่าเหมือนเดิมครับ เมื่อเปิดวงกับไปนะครับ <laughs> วันนี้ก็ตามให้แรงเชียร์แรงใจไป ให้เป็นกำลังแรงใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่บ้านขามเรียงนะครับ ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเฮา วันที่ 23 ครับ บาดนี้ จากวันที่ 20 ก็ข้ามไป 2 มื้อ เป็นวันที่ 23 มัน อยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องศรีสะเกษ ก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อพี่น้องครับ ครับ จากวันที่ 23 มาเป็นวันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 ตุลาคม อยู่ไสล่ะครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดโนนเผา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เพื่อจากศรีสะเกษ โอ้ ยิ่งยาวไปพุ้นอะ ปราจีนบุรีครับ ไปอำเภอกบินทร์ ไปวัดโนนเผา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันที่ 26 ครับ วัดหนองปรือ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ จากปราจีนครับ ไปต่อที่ชลบุรีครับ อำเภอศรีราชา วัดหนองเรือนะครับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ วันที่ 27 เด้ ไปอยู่ไส วันที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พี่น้องชาวสมุทรปราการก็ไปกำลังแรงเชียร์แรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกเด้อครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ สาวน้อยก็เคยลงไปแล้วแถวทั้งภาคกลางเนาะครับ ทั้งอำเภอ ไปทั้งจังหวัดสมุทรปราการก็ไปเที่ยวแรกไปแล้วนะครับ แล้ววันที่ 28 ครับ สามแยกบางบอน เขตบางบอน กทม. นะครับ แล้วก็มาวันที่ 31 ครับ สิ้นเดือน ไปทำการแสดงอยู่ไส งานกาด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ สำหรับวันนี้ก็พ่อใหญ่เกี้ยง ชาแนล ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องพ่อใหญ่เกี้ยง ชาแนล official นำแน่เด้อพี่น้องครับ